เรามาดูผลการศึกษาเปรียบเทียบคุณภาพและผลผลิตของการปลูกข้าวพันธุ์หลัก กขสี่สิบสาม ระหว่างปุ๋ยน้ำ Max Power เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม กับปุ๋ยเม็ดแบบต่างๆ เป็นการศึกษาร่วมกับบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดมหาชน หรือ ซี พี ไอ ที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรทันสมัย หมู่บ้านเกษตรกรรม จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อช่วงเดือนพฤษภาถึงสิงหา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับข้าวกขสี่สิบสามกันก่อนดีกว่า ข้าวกขสี่สิบสามเป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนรักสุขภาพ เป็นสายพันธุ์ข้าวขาวที่ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงหลัง เนื่องจากมีคุณสมบัติเด่นที่น่าสนใจหลายประการ ทำให้เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก ผู้ป่วยเบาหวาน และผู้ใส่ใจสุขภาพโดยทั่วไป ทำไมถึงเป็นข้าวกขสี่สิบสามที่เป็นนิยม เพราะเป็นข้าวที่มีดัชนีน้ำตาลที่ต่ำ เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน อุดมไปด้วยใยอาหาร และอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ การประชุมเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ระหว่างทีม ซี พี ไอ และทีมบริษัท SEBRING โดยที่ทาง SEBRING นำเสนอในเรื่องของปุ๋ยน้ำกับการพัฒนาการผลิตข้าวกขสี่สิบสาม คุณภาพสูง ด้วยการปลูกข้าวแบบปลอดภัยของบริษัท SEBRING ด้วยเทคโนโลยีปุ๋ยน้ำทางใบ โดยไม่ใช้ปุ๋ยเม็ด และไม่ใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืช จากการประชุมหารือ ทราบว่าสถานการณ์ปัจจุบันข้าวกขสี่สิบสาม ประสบปัญหาทั้งผลผลิตที่ต่ำเฉลี่ยต่อไร่ และต้นข้าวล้มในระยะโน้มรวงมาก ส่งผลให้ผลผลิตเสียหาย และไม่เป็นที่นิยมในการเพาะปลูกของเกษตรกร จึงได้ออกแบบแปลงนาข้าวทดสอบ เพื่อตอบโจทย์ปัญหาดังกล่าว และจะนำไปขยายผลสู่การผลิตในแปลงของเกษตรกรต่อไป การทดสอบการใช้ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดในแบบต่างๆ ในช่วงเดือนพฤษภาถึงสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บนพื้นที่ สิบ ไร่ แบ่งแปลงทดลองออกเป็น สี่ แปลงย่อย และตั้งชื่อแปลงเป็น ที หนึ่ง ที สอง ที สาม และ ที สี่ ติดตามเก็บข้อมูลทั้งการเจริญเติบโต องค์ประกอบผลผลิต ต้นทุนการผลิต เอามาเปรียบเทียบเพื่อหาข้อสรุป แปลงทดลองนี้เป็นแปลงข้าวพันธุ์หลักกขสี่สิบสาม ที่ปลูกหนึ่งต้นต่อตำแหน่ง จึงใช้เมล็ดพันธุ์น้อยมาก เมื่อคำนวณการใช้เมล็ดพันธุ์ใช้เพียงแค่ สอง กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งปกติเกษตรกรดำเครื่องจะใช้เมล็ดพันธุ์ประมาณ สิบสองจุดห้า กิโลกรัมต่อไร่ อีกทั้งการปลูกครั้งนี้เป็นข้าวพันธุ์หลัก จึงจำเป็นต้องใช้สารกำจัดศัตรูพืช เพื่อลดความเสียหายจากแมลงศัตรูพืชที่จะเข้ามาทำลายในฤดูการเพาะปลูก ผังแปลงทดสอบปุ๋ยพื้นที่รวม สิบ ไร่ เป็นภาพถ่ายมุมสูงแสดงถึงตำแหน่งของแปลงย่อย ลำดับดังภาพให้ชัดเจน ในส่วนของแปลงของที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม และที่สี่ การทดสอบปุ๋ยในแปลงทดสอบในทั้งสี่แปลงนี้ ที่หนึ่ง ใช้ปุ๋ยน้ำ Max Power ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเม็ด ไม่ได้ใช้สารจับใบ ไม่ได้ใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชในครั้งแรก ที่สอง ใช้ปุ๋ยน้ำ Max Power ใช้ปุ๋ยเม็ด ไม่ได้ใช้สารจับใบ ใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชตลอดการเพาะปลูก ขณะที่ ที สาม ไม่ได้ใช้ปุ๋ยน้ำ ใช้แต่ปุ๋ยเม็ด ใช้สารจับใบ ใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชตลอดการเพาะปลูก ส่วนที่สี่ เช่นเดียวกับ ที สาม ไม่ได้ใช้ปุ๋ยน้ำ ใช้ปุ๋ยเม็ด เพียงแต่คนละสูตรกับ ที สาม ใช้สารจับใบ ใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชตลอดการเพาะปลูกครับ อัตราการใช้ปุ๋ยน้ำและปุ๋ยเม็ดในแต่ละแปลง ที หนึ่ง ปุ๋ยน้ำใช้ประมาณ สาม กิโลกรัมต่อไร่ ขณะที่ ที สอง ใช้ปุ๋ยน้ำ สาม กิโลกรัมต่อไร่ และใช้ปุ๋ยเม็ดอีก ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ที สาม ใช้ปุ๋ยเม็ด ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ และ ที สี่ ใช้ปุ๋ยเม็ด หกสิบ กิโลกรัมต่อไร่ครับ สรุปผลการศึกษาครั้งนี้ ผลงานจากการเพาะปลูกข้าวกขสี่สิบสามในรอบนี้แปลง ที หนึ่ง ใช้ปุ๋ยน้ำ Max Power ตอบโจทย์ทั้งเรื่องผลผลิต โดยให้ผลผลิตมากกว่าค่าเฉลี่ยถึง ห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ และแปลง ที หนึ่ง ไม่มีปัญหาในเรื่องของข้าวล้ม อีกทั้งต้นทุนผลผลิตยังต่ำที่สุดอีกด้วยครับ ปุ๋ยน้ำของบริษัท SEBRING ตอบโจทย์ในเรื่องของคุณภาพข้าว โดยไม่หักล้มและปริมาณผลผลิตที่เหมาะสมกับการลงทุนผลิตข้าว เพื่อขยายผลสู่แปลงผลิตของเกษตรกรต่อไป ในมุมมองของบริษัท SEBRING เพื่อการพัฒนา แบ่งออกเป็นสี่ส่วน การเกษตรแม่นยำ เกษตรกรรมยั่งยืน การจัดการ ความปลอดภัย สุขภาพ และสิ่งแวดล้อมในการปลูกข้าว และมองข้ามไม่ได้ในเรื่องของคาร์บอนเครดิตครับ ในเรื่องของเกษตรแม่นยำนั้น ใช้ทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และคุณภาพของผลผลิต ในการศึกษานี้แปลง ที หนึ่ง ช่วยลดต้นทุนปุ๋ยเม็ด ลดลง ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ โดยใช้เพียงปุ๋ยน้ำ Max Power สาม กิโลกรัมต่อไร่ ลดการใช้สารจับใบ ลดการใช้สารป้องกันการจับกำจัดแมลงได้หนึ่งครั้ง ในส่วนของเกษตรกรรมยั่งยืน การผลิตข้าวโดยคำนึงถึงผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ในระยะยาว โดยมีเป้าหมายเพื่อผลิตข้าวที่มีคุณภาพ ปลอดภัย และเพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค พร้อมทั้งรักษาสมดุลของระบบนิเวศ และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเกษตรกรและชุมชน ในการศึกษานี้แปลงที่หนึ่งยังช่วยลดการใช้ปุ๋ยเม็ด ต้นทุนการผลิตต่ำที่สุด แสดงให้เห็นว่ามีแนวโน้มที่จะช่วยให้เกษตรกรเพาะปลูกได้กำไร ส่งผลให้เศรษฐกิจ สู่สังคมและสิ่งแวดล้อมต่อไป ในเรื่องของการจัดการ ความปลอดภัย สุขภาพ และสิ่งแวดล้อมในการปลูกข้าว เนื่องจากการปลูกข้าวเป็นอาชีพหลักของคนไทยส่วนมาก การดูแลความปลอดภัยสุขภาพและสิ่งแวดล้อมของการปลูกข้าวจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้เกษตรกรมีสุขภาพที่ดี ผลผลิตที่ปลอดภัย และรักษาสิ่งแวดล้อมไว้ให้ลูกหลานต่อไปนะครับ ในการศึกษานี้แปลงที่หนึ่งไม่ได้ใช้สารจับใบเลย และไม่ได้ใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชในครั้งแรก ช่วยเพิ่มความปลอดภัยต่อผู้ฉีดพ่น สุขภาพของคนรอบข้างในสังคม และสิ่งแวดล้อม ช่วยลดสารตกค้างไปถึงผู้บริโภคอีกด้วยครับ ในเรื่องคาร์บอนเครดิตเราสามารถนำไปใช้ในเรื่อง Carbon Project Validation สามารถนำไปขยายผลทำงานวิจัย เพื่อนำไปขึ้นทะเบียนรับรองกระบวนการ และนำไปใช้ประกอบกับโครงการของคาร์บอนเครดิตของกบข.ต่อไปครับ ข้อมูลอ้างอิงต้องขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากทีมงาน ซี พี ไอ กำแพงเพชรนำมาประกอบการนำเสนอผลการศึกษาครั้งนี้ครับ สไลด์นี้เป็นข้อมูลอัตราส่วนการผสมปุ๋ยน้ำ Max Power เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ของบริษัท SEBRING ตามตารางวันที่ฉีดพ่นจริง สไลด์นี้เป็นภาพกิจกรรมปลูก เริ่มปักดำตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับ สไลด์นี้เป็นภาพกิจกรรมสำรวจการแตกกอของข้าวกขสี่สิบสาม เป็นข้อมูลการเจริญเติบโตของต้นข้าวตามระยะการเก็บข้อมูลครับ สไลด์นี้เป็นภาพถ่ายกิจกรรม ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำ Max Power และเคมีเกษตร ด้วยโดรนเพื่อการเกษตร อีกทั้งยังใช้โดรนเพื่อการเกษตรนี้หว่านปุ๋ยเม็ดด้วยนะครับ สไลด์นี้เป็นภาพถ่ายแสดงการเจริญเติบโตตามระยะของแปลง สไลด์นี้เป็นภาพกิจกรรมเก็บข้อมูลการเจริญเติบโตและองค์ประกอบต่างๆของรวงข้าวนะครับ เป็นภาพกิจกรรมเก็บเกี่ยวแปลง ที หนึ่ง และ ที สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับ สไลด์นี้เป็นภาพถ่ายกิจกรรมการเก็บเกี่ยวของแปลง ที หนึ่ง ครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยคุณสุกเกษมยืนคั่นระหว่างแปลง ที หนึ่ง กับ ที สาม ครับ สไลด์นี้เป็นกิจกรรมเก็บเกี่ยวของแปลง ที สาม และ ที สี่ ครับ สรุปค่าใช้จ่ายในการปลูกข้าวกขสี่สิบสาม ในแปลงย่อย ที หนึ่ง ที สอง ที สาม และ ที สี่ นะครับ รวมมาเป็น ค่าใช้จ่ายต่อไร่ ที หนึ่ง ต้นทุนที่ต่ำที่สุดนะครับ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบหก อันดับสองก็คือ ที สี่ สามพันสามร้อยเจ็ด บาท รองมาก็จะเป็น ที สาม สามพันห้าร้อยสี่สิบสอง และสุดท้ายก็คือ ที สอง ที่ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท จากการสรุปข้อมูลทั้งหมดนะครับ แปลง ที หนึ่ง เนี่ยให้ผลผลิตที่มากกว่าค่าเฉลี่ย ห้าร้อยสิบเอ็ด มาเป็น ห้าร้อยเก้าสิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่ แล้วก็ ที สอง เนี่ยเป็นการใช้ร่วมระหว่างปุ๋ยน้ำ Max Power และปุ๋ยเม็ด แล้วก็เคมีเกษตรตัวอื่นๆให้ครบเลย ก็ต้นทุนจะสูงหน่อย แต่ผลผลิตที่ออกมาก็สูงมากด้วยเช่นกัน ก็จะได้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ในขณะที่ต้นทุนเนี่ย ที หนึ่ง เนี่ยต่ำที่สุด ที สอง ก็รองลงมานะฮะ แล้วก็ ต้นข้าวที่ล้มเสียหายนี่คือคุณภาพหัวใจของการผลิตเลย ก็ ที หนึ่ง เนี่ยไม่ล้มเลยนะครับ ส่วน ที สอง ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที สาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และ ที สี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทั้งหมดนี้ผลการศึกษาแสดงให้เห็นเชิงประจักษ์แบบมีนัยสำคัญในเรื่องของการคุ้มค่าในการลงทุน และยังเพิ่มคุณภาพของผลผลิตที่เหมาะสม เพื่อนำไปขยายสู่การผลิตในแปลงเกษตรกรต่อไป ขอบคุณครับ